เริ่มกินแล้วเพื่อนๆชนแก้วเพื่อนๆวันเกิดแล้วไม่เลิกลานะเกิดแล้วเกิดอีก
Visst det.
เกิดแล้วเกิดอีกนี่เมี่ยงของป้าเห็นไหม
Ja.
Är det så varje måltid?
Va?
Är det så där varje måltid?
Ja.
เมี่ยง อร่อยไหมคุณน้องขาอร่อยไหม
Men i längden blir man trött.
ของโปรดคุณน้อง
Ja.
Nej.
ของโปรดของโปรดค่ะ
Nej.
Kommer jag säga. Och det är väl lite extremt. Lite frukost då.
Frukost också.
นี่จะกินเมี่ยงปลากับคุณน้องนะคะ
Ja, kvinnliga 20 Så kommer ju.
มีขนมจีนมีปลา
Ja då.
มีผัก
Faktiskt.
มีไข่ด้วยค่ะ
Och så är det
นี่อาหารฝรั่งนะ
som präst uppe i Tåkern, hon är född 58 så hon kommer att sluta snart. Håkan Lund, han är född 60. Så
ฝรั่งกินหมดแล้วเหลือแต่ป้าคนเดียวเพื่อนๆวันนี้กินเยอะนะป้ากินเยอะ
Men jag vet,
เยอะวันนี้เพื่อนๆ
Mats Skoglund och Lena på jobbet, de var ju till Italien nu då. Och
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจะเมี่ยงปลากินนะคะ
chefen då, så nu kommer han och
นี่ของฝรั่ง
ja, tjänstebil, ja,
มีน้ำ ราดด้วย
en kom bil då.
คุณน้อง พ่อบ้านจะตุ๋นเนื้อให้ป้า ไอตอนนั้น ครบรอบ50 ปีแกทำตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ก็วันเกิดป้ากับครบรอบแต่งงานวันเดียวกัน เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ
Så. Ska vi?
อ๋อทออบวิซาวิซาอุ๊บทอบดแฮสวยค่ะเพื่อนๆป้าชอบกินนะ เปื่อยดีดี โอ้ยสามีที่รัก เอาไอครีมมาให้ป้าถึงที่นอนเลย โอเค thank you darling thank you I love you darling
Ja, det tror jag det.
อ๋อ